อันดับที่ 8 สุดยอดแบบอย่างด้านความรัก เราจะได้เห็นตามข่าวทั่วไปว่านักบอลกับสาวสวย ไม่ว่าจะเป็นนางแบบหรือดารา นั่นคือของคู่กัน ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่ในชีวิตของนักฟุตบอลคนหนึ่ง จะมีสาวๆ สวยๆ มากหน้าหลายตาผ่านเข้ามาในชีวิต แต่บรูโน่นั้นต่างออกไป เขาคือสุดยอดต้นแบบที่ผู้ชายทั่วโลกควรเอาเป็นแบบอย่างในด้านความรัก เพราะเขานั้นเป็นคนที่มีรักแรกและรักเดียวตลอดชีวิต โดยเขาได้พบรักกับสาวคนหนึ่ง เธอชื่ออนาปินโย โดยทั้งคู่นั้นได้คบหากันตั้งแต่อายุ 16 ปี ตั้งแต่สมัยที่เรียน high school และก็เป็นอนานี่แหละ ที่ย้ายไปอยู่กับบรูโน่ในอิตาลี ช่วยให้เขาปรับตัวได้ในอิตาลี จนปัจจุบันทั้งคู่ได้แต่งงานกัน และมีพยานรัก เป็นสาวน้อยหนึ่งคน ชื่อว่ามาทิลเด ซึ่งตอนนี้อายุ 3 ขวบแล้ว อันดับที่ 7 อาหาร